ตัวนี้จะเป็นแย็กตัว เจ็ด กิโลกรัมนะครับผมหรือที่เรียกกันว่าสกัด และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัวงานหนักนะครับ ตัวงานหนักนะครับจะต้องมีคำว่า Industrial กำกับนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานใหม่ของระดับโลกนะครับ ว่าสินค้างานหนักจะต้องมีคำนี้เขียนกำกับที่ตัวเครื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ก็ตัวเครื่องทำมาจากโลหะแข็งแรงนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติก เอ บี เอส แล้วก็มียางหุ้มให้อีกทีนึงนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ยี่ห้อ สวยงามนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นตัวที่ใส่จาระบีนะครับ ก็ประแจขันเปิดเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงคอก็จะมีน็อตยึดสี่จุดนะครับ น็อตยึดสี่จุดนะครับ จะดีกว่าที่หล่อรวมกันนะครับ เพราะว่า ปกติพวกแย็กนะครับ มันจะคอหักง่ายนะครับ แต่ถ้า รุ่นไหนที่มัน ยึดแยกจากกันแบบนี้นะครับ มันจะแข็งแรงกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับผม นี่นะครับ ด้ามจับของเรา แล้วก็หัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวให้ช่างช่วยยกหน่อยนะฮะ ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็แบบนี้นะครับ สวยงามมีคำว่า Industrial ตอกมาที่ตัวเครื่องนะครับ เป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ แล้วก็สเปคเครื่องนะครับ อยู่ที่ นี่นะครับ พันสามร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องทั้งหมดก็ เจ็ด กิโลกรัมนะครับ ตอนถือเนี่ยช่างถือก็สะดวกสบายไม่หนักนะครับผม ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ส่วนสายไฟนะครับ สายไฟก็ให้ยาวมาประมาณ สอง เมตรนะครับ เบอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับแย็กตัวตัว เจ็ด กิโลกรัมนะครับผม